สรุปสั้นๆก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบว่าคุณสิระเคยต้องโทษ ถูกคำพิพากษาจำคุกนะครับ ผมก็มีหนังสือไปถึงศาลแขวงปทุมวัน นะ ขอคำพิพากษา และหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดด้วย นะที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะต้องการเป็นหลักฐานให้ชัดเจนนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญบอกต้องพิพากษาแล้วก็ถึงที่สุดใช่ไหม เราก็เลยขอคำพิพากษาแล้วก็หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดด้วย แต่ศาลแขวงปทุมวันก็ให้มาได้เพียงคำพิพากษา ไม่มีหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับ เรื่องนี้พี่น้องประชาชนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ นะ แต่ผมจะอธิบายตรงนี้สั้นๆว่า ถ้าคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ย หากโจทก์และจำเลยไม่ขอ นะครับ มันก็จะไม่มีใช่ไหมพอมีคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยนะ ถ้ามันจะจบไม่จบเนี่ย ฝ่ายโจทก์ก็ดีฝ่ายจำเลยก็ดีถ้าต้องการเอาหนังสือรับรองไปใช้ประโยชน์ก็จะต้องขอจากศาล นะ ซึ่งเมื่อขอจากศาล เมื่อไม่ขอจากศาลมันก็จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่คำพิพากษาเนี่ยผมเข้าใจนะฮะแต่พี่น้องประชาชนอาจจะไม่ก็อธิบายตรงนี้เราก็ได้คำพิพากษามา เมื่อได้คำพิพากษามาก็อ่านคำพิพากษา ว่าเป็นคดีที่จำเลยคุณสิระเนี่ย รับสารภาพ นะครับ ก็เลยถูกศาลพิพากษาจำคุกตรงนี้ใช่ไหม งั้นเมื่อรับสารภาพแล้วเป็นไง ตรงนี้ท่านคงจะพอเข้าใจได้ว่าก็ต้องเดินเข้าคุกเข้าเรือนจำอย่างเดียวนั่นเอง นะ งั้นผมจึงส่ง ตัวเนี้ยผ่านท่านประธานนะไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยใช่ไหมฮะเพื่อให้วินิจฉัยนะครับ พอถึง ศาลก็โอเคท่านก็ ว่าไปตาม เนื้อหาสาระนะ ไม่มีคำพิพากษา แต่ยังไม่มี หลักฐานอะไรว่าคดีที่สุดท่านก็ รับเรื่องไว้ใช่ไหมฮะ เพราะมันเข้าเหตุนะรับเรื่องไว้แต่ยังไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จำได้ไหมนะครับ ขั้นตอนต่อมาศาลก็ต้องส่งเรื่องนะครับไปให้ทางฝ่ายผู้ถูกร้อง นะคือคุณสิระ ให้ ชี้แจงคุณสิระก็ชี้แจงกลับมาที่ศาล นะ ลองฟังดูว่ากัน ว่าคำชี้แจงของคุณสิระเนี่ยเชื่อได้ไหม <coughs> นะครับ คุณสิระก็ให้การต่อศาลไปว่า หลังจากที่มีคำพิพากษาแล้วเนี่ย ก็ได้ประสานกับผู้เสียหาย ซึ่งเป็น คนกล่าวหานะครับแต่อัยการเป็นโจทก์ก็ไปแจ้งความ ก็ประสานกับผู้เสียหายเพื่อขอผ่อนชำระหนี้นะครับผ่อนชำระหนี้ เป็นรายเดือน คุณคิดดูก็กันอย่างคุณสิระเนี่ยตอนนี้อ้างคุยโวโอ้อวดร่ำรวยมหาศาลนะ แต่ตอนนั้นเงินแค่200,000จะต้องขอผ่อนเลยนะครับ นะอ้างว่าต้องขอผ่อน นะฮะ นะครับแต่บอกว่าไม่มีหลักฐาน ผู้เสียหายเป็นใครก็บอกจำไม่ได้นะครับ หนังสือผ่อนชำระหนี้มีไหม ไม่มี ก็อ้างลอยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ้างลอยๆนะครับ นะ แล้วก็ถ้าผ่อนชำระหนี้จริงเสร็จจริงนะฮะ ผู้เสียหายนะก็ต้องแจ้งอัยการว่าได้รับชำระหนี้เสร็จแล้วนะครับ ไม่ติดใจความแล้วเพราะคดีนี้มันถอนคำร้องทุกข์ได้นี่เป็นความผิดต่อส่วนตัวใช่ไหมก็ต้องแจ้งอัยการอัยการก็ต้องแจ้งต่อศาล ศาลก็ต้อง เข้ามาซักถาม นะครับตกลงจำเลยชดใช้ค่าเสียหายเสร็จสิ้นเรียบร้อยผู้เสียหายติดใจไหมไม่ติดใจศาลก็จะออกรายงาน นะครับ ว่า จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้ผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วนะแล้วผู้เสียหายขอถอนคำร้องทุกข์อันนี้มันก็จะจบไป นะครับแต่ปรากฏมันก็ไม่มีหลักฐาน งั้นการที่คุณสิระอ้างว่าได้ชดใช้แล้วอะไรแล้วเนี่ย มันลอยๆด้วยปากไม่มีหลักฐานทั้งสิ้น แล้วคุณจะฟังใคร ใช่ไหมคุณจะฟังใคร ประเด็นต่อมาคุณสิระก็ถามไปทางกรมราชทัณฑ์ ว่าผมเคยติดคุกไหมนะครับ กรมราชทัณฑ์ก็ตอบมาว่า ตั้งแต่ปี 47 ขึ้น4 ปีเสร็จขึ้นมาถึงปัจจุบัน นะครับจะมีการเก็บ หลักฐานทั้งหมด ว่าใครต้องโทษจำคุกอะไรบ้างนะครับแต่หลังจากปี 47 ไป นะฮะคุณสิระถูกจำคุกปี 38 หลังจากปี 47 เป็นต้นลดลงไปเนี่ย เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ไม่มีหลักฐานว่าคุณสิระถูกจำคุกไหม ตกลงพยานหลักฐานตรงนี้ก็ ฟังไม่ได้ใช่ไหมฮะ นะคุณสิระก็อ้างว่า เจตนารมณ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับ นะให้การต้องคำพิพากษาถึงที่สุดนะกรณีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยต้องเป็นความผิดนะครับสาธารณะ เช่นไปลักทรัพย์เขาชิงทรัพย์เขาปล้นทรัพย์เขาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านั้นแต่นี่เป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับ นะเป็นความผิดส่วนตัว ก็ไปอ้างกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อมาแถลงต่อศาลแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นแถลงนะครับ นะก็ไปอ้างลักษณะเช่นนั้น นะ เพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องเป็นการไต่สวนซึ่งผมก็อ้างพยานหลักฐานไปนะครับ นี่อยากเรียนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นะเพราะผมอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ถึงแม้จะเป็นตำรวจก็รู้ระบบของอัยการ รู้ระบบของศาลพอสมควร นะเพราะเราเติบโตจนทั้ง เป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ใช่เกษียณผมเป็นผู้กำกับอะไรทำนองนั้นนะครับ คือที่ศาลเนี่ย เมื่อพิพากษาแล้วเนี่ยครับ นะถ้าไม่มีการขอหนังสือรับรองถึงที่สุด นะของโจทก์หรือจำเลยก็จะมีแต่คำพิพากษา นะครับ และหากมีการอุทธรณ์นะครับ ก็จะต้องมีคำอุทธรณ์คำแก้อุทธรณ์ส่งไปศาลอุทธรณ์ นะ ศาลอุทธรณ์พิจารณาเสร็จแล้วก็มีคำพิพากษาก็ส่งสำนวนกลับมาที่ศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นก็จะอ่านคำพิพากษานะครับทุกอย่างก็จะเก็บไว้สำนวนการสอบสวน ไม่ใช่สำนวนนะสำนวนของศาลนะที่ลงโทษชั้นต้น สำนวนชั้นอุทธรณ์ถ้ามีนะฮะก็จะเก็บไว้ ทีนี้เวลาผ่านมานานเนี่ยโอ้โหมันเก็บคดีมากมายจะเอาที่ไหนเก็บล่ะ นั่นก็ศาลก็จะมีระเบียบ ถ้าสมมุติ20 ปีขึ้นไปให้ทำลาย เขาก็จะทำลายสำนวนหมดตั้งแต่ศาลชั้นต้นก็คำฟ้องนะครับทำให้การพยานโจทก์พยานจำเลยนะครับ นะรายงานต่างๆทำลายหมดถ้ามีอุทธรณ์คำอุทธรณ์คำแก้อุทธรณ์ ต่างๆทำลายหมด ก็จะเหลือแต่คำพิพากษา นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ มีคำพิพากษาศาลชั้นต้น ถ้ามีการอุทธรณ์ก็จะมีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์มีอยู่แค่นี้เองนะครับแต่นี่ไม่มีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษาศาลชั้นต้นก็สอดคล้องกับที่คุณสิระบอกนะ ไปเจรจาชดใช้เขานั่นแสดงว่าไม่มีอุทธรณ์ เมื่อไม่มีอุทธรณ์ก็จะมีคำพิพากษาเฉพาะศาลชั้นต้นแค่นี้เองนะครับซึ่งเป็นหลักฐาน นั้นคุณสิระจะอ้างว่าชดใช้แล้วอะไรต่างๆนะมันไม่มีหลักฐาน นะครับ เราจะฟังใคร ใช่ไหมฮะ นั้นอ้างลอยๆอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ส่วนตัวมองว่าหลักฐานเท่าที่มีอยู่จะสามารถถอดถอนหรือว่าเอาผิดคุณสิระได้เลยไหมคะ
อันนี้เป็นเรื่องของศาลแล้วก็เริ่มเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ผมได้ข่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญตั้ง ผู้พิพากษา 3 ท่านที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มา รับผิดชอบคดีนี้นะเพราะฉะนั้นศาลก็จะรู้ระบบดีนะเพราะผมเชื่อว่า คดีนี้นะก็จะออกมาด้วยความเป็นธรรม คงจะไม่มีใครไปก้าวก่ายศาลได้นะครับ นะ อำนาจใดๆอำนาจมืดมันไม่มีแล้วนะครับตอนนี้มันโปร่งใสนะครับและเชื่อว่าคดีนี้ ก็ให้พี่น้องประชาชนติดตามต่อไปกันนะครับ
ก็มั่นใจว่าคุณสิระไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะมาหักล้างข้อกล่าวหาได้
ไม่มีแล้วครับที่อ้างนี่อ้างลอยๆหมด นะครับอ้างลอย อย่างยกตัวอย่างที่บอกว่าไปชดใช้ค่าเสียหายก็หมดแล้วนะ ชื่อผู้เสียหายก็ยังจำไม่ได้นะครับ ไปชดใช้นะครับชดใช้ยังไงหลักฐานก็ไม่มีได้พูดไปแค่นั้นเอง นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับดีครับ